ฉันรักเธอเออก็ใช่ ใจฉันบอก อย่า เธออย่าปิดบังฉัน เพราะว่ามันอาจทำให้ฉันเข้าใจเธอผิด อย่าให้ความรักนั้นกระทบกระเทือน ย้ำเตือนให้คิด ปิดบังเท่าไร ยิ่งทรมานหัวใจ
พาดเดี๋ยวนะ
ครับ
ครูว่าเธอต้องทำอารมณ์เพลงให้เศร้ากว่านี้หน่อย เพราะว่าเนื้อหาของเพลงเพลงนี้คนที่เรารักเขาไปรักคนอื่น พาดเคยมีคนรักไหม
มีครับ พ่อแม่ผมเองครับ
เฮ้ย ไม่ใช่สิความรักแบบหนุ่มสาวอะ
มีครับ แต่ความรักของผม มันไม่เหมือนในเนื้อเพลงนะสิครับ
ถ้าอย่างนั้น เธอลองนึกภาพ ว่าวันหนึ่ง คนที่เรารักเนี่ย เขากำลังไปมีคนอื่น
เธอก็ลองใช้จินตนาการดูสิจ้าพาด เหมือนตอนที่เธอเล่นหนังไง ตอนนั้นเธอรับบทตำรวจอะแต่ในชีวิตจริงเธอไม่ได้เป็นตำรวจซะหน่อยเธอยังเล่นได้ดีเลย
ครับ ครับ
อ่ะขออีกทีนะ
อย่า เธออย่าปิดบังฉัน เพราะว่ามันอาจทำให้ฉันเข้าใจเธอผิด อย่าให้ความรักนั้นกระทบกระเทือน ย้ำเตือนให้คิด ปิดบังเท่าไรยิ่งทรมานหัวใจ
อ่ะ ผัด เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนละกัน นะ คุณจันครับ ผมอยากจะเก็บเพลงนี้ไว้ก่อนครับเพราะว่าคิดว่า ทั้งบุคลิกแล้วก็น้ำเสียงของพาดเนี่ย มันไม่เข้ากับเพลงนี้ครับ
แต่ฉันชอบเพลงนี้มากเลยนะคะครู ฉันว่าถ้าพาดได้ร้องเพลงนี้แล้วร้องดีๆเนี่ยพาดจะต้องดังมากแน่ๆเลย เอาอย่างนี้ไหมคะเดี๋ยววันหลังเราให้พาดเนี่ยฝึกเพลงนี้กันอีกทีนึง
ผมว่า เราเปลี่ยนเพลงก็ดีนะครับคุณจันทร์ คือ เพลงนี้ผมร้องแล้วมันรู้สึกเศร้าๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ คือผมพยายามทำอารมณ์เศร้าแล้วนะครับแต่มัน ได้เท่านี้จริงๆนะครับ
เอางี้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูแต่งเพลงให้ใหม่แล้วกัน เปลี่ยนโทนเป็นแนวแบบเต้นรำสนุกสนุกให้พาดได้เต้นให้เต็มที่เลยดีไหม
แล้วครูจะเอาเพลงนี้ไปให้ใครร้องหรือเปล่าคะ ฉันเสียดายจังเลยอะ
ผมยังไม่ได้คิดเลยครับ ก็ต้องดูไปเรื่อยๆครับว่า เพลงไหนจะเหมาะกับนักร้องคนไหนครับ
ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ครู
นี่ครับ รีบเอายานี้ให้พ่อกำนันกินนะครับ ก่อนที่ท้องจะโตขึ้นมาจนใครสงสัย
แล้วมันจะได้ผลเหรอ
แน่นอนครับ นี่มันยาฝรั่ง รับรอง คึกทั้งคืน
ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วฉันทำกรรมอะไรไว้ มีลูกสาวแต่ละคน มีแต่จะทำให้ฉันอับอายขายขี้หน้า
ลูกสาวคนไหนอีกละจ๊ะพี่แสง หนูเดือนก็ออกเรือนแต่งงานไปแล้ว ส่วนยายพราวก็ช่วยงานพี่แสงดีนี่จ๊ะ
ก็ยายพราวนั่นแหละ สงสัยยังจะแอบติดต่อกับไอ้ลูกบ้านนั้นอยู่ นี่ถึงขั้นคิดจะตามมันเข้าไปกรุงเทพ ฉันเตือนเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง เหมือนพี่สาวมันไม่มีผิดเลย <sighs> ดีนะว่าฉันรู้ทัน
ลูกน่ะ เลี้ยงได้แต่ตัวนะจ๊ะ แต่จะให้เขามาได้ดั่งใจเราทุกอย่างเนี่ย มันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกจ้ะ พี่แสงก็อย่าคิดมากเลยนะจ๊ะ ปล่อยวางบ้างเถอะ ฉันว่าพี่แสงนอนพักเถอะนะจ๊ะ พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาทำงานตั้งแต่เช้า
หยก พี่รู้สึกวิวๆยังไงก็ไม่รู้ พี่คุณ
พี่แสง ตื่นขึ้นมาทำไมเหรอจ๊ะ พี่ไม่ง่วงเหรอ
แล้วเธอเลยโยม
ฉันสะดุ้งตื่นนะจ๊ะ พอดีฉันฝัน ว่ามีพระอุ้มลูกมาให้ฉัน มันต้องเป็นลางดีแน่ๆ ว่าฉัน อาจจะท้องลูกของพี่นะจ๊ะ
ลูกของเราเหรอ
ใช่จ้ะพี่แสง ลูกของเรา ฉันอยากจะมีลูกให้พี่นะจ๊ะ
อยากจะบอกเธอว่ารัก อยากจะฉุดรั้งเธอไว้